มาเอาลงมา
เอาละครับ ลงไปครับปึ๊บวิธีการลากก็
ครับผม
อย่างนี้ครับ กระตุกตึกตึกตึก ลากมาเบาๆต้นตอยละ เขย่า นี่ครับดูหอยใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็กี่ตัว5ตัวเต็มกรอบมือไอ้พอดอะ <laughs> หัวนิ้วโป้งมือพอดนี่เล็กไปเลยคือหัวโป้งมือ หอยขมสวัสดีครับวันนี้เอกไดวิ่งพาพี่น้องมาหาหอยขม <laughs> ตัวใหญ่ๆที่ลำตะคองนะครับวันนี้ก็นี่ ไปกับตะวันนะครับเดี๋ยวตะวันพาไปหาหอยกันจัดไปครับไปดูวิธีการว่าการหาหอยหาแบบไหนทำไมถึงได้หอยขมตัวใหญ่ๆนะจัดไปครับผมพาน้องพอดมาด้วยนะนี่ โอ้ผู้พันตึง <laughs> ไป ลุย หนาวก็มาหาหอยเหมือนกันนะครับ นี่ลำหนึ่ง นี่ลำหนึ่ง อันนี้จะเป็นเครื่องมือในการ หาหอยขมของเราครับมันจะเป็นตะแกรงสำหรับลากนะครับ
ครับ
ประมาณนี้
ผมไปไม่ถึงสักทีผมไม่ได้เข้าไปเลย
ตะแกรงนี่เราก็ทำใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าเราคัดไซส์นะครับหอย
ผมไป นี่ผม ไปไม่ถึงนอกแถวนั้นไม่ได้ไปหาสักทีหรอก
เล็กมันก็จะ
ผมไปแค่รางเล็กไปดูไป
รอดออกหมด
หาเหยื่อปลาไอ้ที่กระดี่
จะได้ หอยใหญ่ๆนะครับ สุดยอด เรามาดูวิธีการ
ไอ้เหยื่อเขาก้อตอนอ่ะไอ้เหยื่อกระดี่ก้อตอนอ่ะ
หา การตัก จัดไปครับ
มาเอาลงมา
เอาละครับ ลงไปครับปึ๊บ
หอยไม่ร่วงหมดเหรอวะ
เราโยนตะแกรงลงไปน้ำลึกนะครับน้ำตรงนี้น่าจะประมาณกี่เมตร
โอ้ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ
5 เมตรไหม
5 เมตรได้ครับ
ประมาณนี้นะครับ วิธีการลากก็
ครับผม
อย่างนี้ครับ กระตุกตึกตึกตึก ลากมาเบาๆค่อยๆลากอย่างนี้นะ
ค่อยลากไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็จะเป็นการหาหอยขม ของที่นี่นะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับก็มาถ่าย ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับนี่แหละ วิธีการลากหอยลากไปมั่วๆอย่างนี้ครับ
มีเสียงหอยเข้า
หอยเข้าแล้วจะมีเสียงเหรอ
ใช่มีเสียง
อ๋ออันนี้เขาคนเขาลากบ่อยเขาจะรู้นะครับ ดึง
เข้าเยอะเข้าน้อยเรารู้เลย ครับ
หอยเข้าเยอะเข้าน้อยนี่รู้เลยตะวันบอกนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันครับว่าไม้แรกที่เรา ดึงขึ้นมา จะได้หอยเยอะไหม หรือยังไงนะครับ
แต่รู้ว่าเกิน10 ตัวแล้วแหละตอน
นะ
<laughs>
เคยได้เยอะสุด ครั้งนึงนี่ กี่กิโล ประมาณ
ประมาณไม่
ถึงโลไหม
ประมาณ4 โลได้
โลนี่ โอ้4 โลเลยเหรอ
ผมประมาณเอานะไม่น่าจะขาดนะ4-5 โล
โอ้
เพราะมันเต็มตะแกรง
ผมนึกว่าไม่ถึงโอ้
ครับมันเต็มตะแกรงเลยเต็มแบบ ล้นตะแกรงยกขึ้นมาล้นตะแกรง
โอ้ยนี่ก็นึกว่าได้ทีละโลนึงนี่ก็ว่าถือว่าเยอะแล้วนะดึงขึ้นมาได้ทีละโล2 โลนี่ก็ว่าเยอะแล้วตะวันบอก 4-5 โลโอ้โหไม่ธรรมดานะพี่น้องนะ โอ้มาลุ้นดูกันนะครับนี่ครับ น้องพอสก็เริ่มจะเซ็งแล้วนะเพราะว่าอยู่บนเรือไม่ได้เล่นน้ำนะ <laughs> นึกว่ามาลากหอยน้ำตื้นๆจะได้เล่นน้ำเหมือนว่านะ
เดี๋ยวจะปล่อยไปเล่นน้ำที่ฝั่ง
<laughs> นั่งอยู่บนเรือร้อน นี่นะครับลากมาเรื่อยๆค่อยๆลากมาเก็บพอเรารู้ว่าได้หอยเยอะแล้วเราก็เอาดึงขึ้นมาเก็บไว้บนเรือนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกัน
โอเค
ก่อนเมฆก็เริ่ม
บรรยากาศโปร่งใสมากเลยอ่ะโปร่งใสเลย
ตั้งเขามานะครับ
แต่ตั้งเขามานะ
ตั้งเขาอยู่ไกลๆนะครับ ลำตะคองนี่ต้องหูตาไวนะครับเรือต้องแรงด้วยนะ <laughs> นี่เห็นฟ้าแจ่มๆอย่างงี้สักพักนี่ตั้งเขามาบุ้มเลยเนาะมันจะตกของเขาใหญ่นู่นแล้วลมมันจะมาแรงนะครับ
ไวมาก
อันตรายเราต้องรีบ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าลมได้ขึ้นเขาแล้วเวลาลมลงเขาอ่ะมันกดมันลงมาแบบโอ้โห สุดๆเลย
เพราะฉะนั้นแล้วเขื่อนเนี่ยมันก็เลยลมแรงตลอดนะมาทีไรก็จะบุ้มบุ้มอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ไม่ค่อยมีวันที่ลมนิ่งๆนะเพราะมันอยู่ช่องเขาเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเรา
สังเกตดูบนนู่นนะครับมันก็จะมีกังหันลม แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขานะตรงนี้ก็เลยจะเป็นร่องลมอ่ะพูดง่ายๆนะครับ
เราลองลุ้นดูก่อนว่ามัน มีเยอะมีน้อยเพราะว่า
วันบอกลุ้นกันครับ
ยกไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆ
ไม้แรกที่ลงไปลากนะครับลองลุ้นดูกันว่าจะมีหอยขึ้นมาไหม
เดี๋ยวมันจะเกาะต่อแล้วไม่ได้สักตัว
ถ้ากอดตัวแล้วมันก็หลุดลงเลยเนี่ย
ใช่ครับมันเทออกหมดเลย
นี่ครับตอนนี้เราก็เอาหอยขึ้นมาแล้ว เอาขึ้นมาแล้วก็เขย่า เขย่าเขย่าเขย่าว้าวดูพี่น้องอย่าเพิ่งเทอย่าเพิ่งเทนี่นี่นี่ โอ้นี่ครับ หอยขมครับ ได้นี่มีแต่ใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่แหละโอ้โหนี่ก็2 โลไป
เดี๋ยวโลนึงอ่ะประมาณ
ไม่อยู่หรอก2 โล
ตัวใหญ่หน่อย
นี่ขึ้นมาแล้วครับไม้แรกครับพี่น้อง นี่เราให้ดูตัวหอย <laughs> ตัวเต็มกำมือ มาดูดิ คือ โอ้โหมันใหญ่จริงนะสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันนะครับ ทำไมเราได้หอยใหญ่นะเพราะว่า ตะแกรงเรามันห่างนะครับมันก็จะเป็นการคัดไซส์ไปในตัว
ครับ คัดไซส์หอยเลย
เวลาเราดึงมากึกกึกกึกถ้ามันโดนหอยตัวเล็กอ่ะมันก็จะรอด พอมันจะรอดไปมันก็จะได้แต่หอยใหญ่ๆนะครับโอ้สุดยอดว่ะพี่น้อง วิธีการหาหอยแบบเนี้ย ใครไม่เคยเห็นก็ดูเอาด้วยครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันครับ และใครที่อยากกินหอยนะครับ ตะวันบอกว่า ไม่ส่ง <laughs> ไม่ส่งนะครับ แต่ว่าใครอยากกินก็มาซื้อเอาที่ลำตะคอง ตะวันเอาไปขายที่ตลาดไหนนะ
ตลาดนัดตามตลาดนัดครับตลาดนัดคลองยางบ้าง
เนาะ
หรือว่าใครแบบสั่งเยอะๆแล้วก็
เอาไปส่งแถวปากช่องอย่างเงี้ยเนาะ
ครับมาส่งบ้างครับ ริมเขื่อนอะไรเงี้ย
มารับเอาที่ริมเขื่อนลำตะคองอย่างเงี้ยได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาเบอร์ตะวันทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะ ใครอยากกินหอยใหญ่ๆนะครับ โหสุดยอดหรือว่าจะมารับเอาไปขายก็ลองมาโทรมาคุยกันนะครับส่วนมากตะวันนะขายเนี่ยโลละ50 บาทนะครับที่เนี่ย ใหญ่จริงจัดไป เงึกเงึกเงึกนี่ลากเรื่อยๆลากลากลากมาแล้วก็ดันไป ลากลากลากมา
ให้มันเป็นจังหวะเพราะว่าเราจะดึงให้มันเป็นจังหวะแล้วก็เตะน้ำไปเรื่อยๆครับเตะน้ำให้เรือมันไหล
เตะน้ำด้วย
ถ้าลมแรงๆหน่อยก็ดีเราจะได้แบบเบาแรงเราอีก
ไปอยู่หัวลมให้ลมพัดไปใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับให้ลมช่วย
นี่ก็ลากไปเรื่อยๆลากมั่วๆไปนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวมันถูกของมันเอง
เราจะลากไปเรื่อยๆยาวๆเลยดูว่าลากไปยาวๆจนสุดที่มันจะมีหอยอ่ะได้เยอะไหม
โอ้เอาแบบนี้ไปยาวๆนะครับ สุดยอดเลย นี่ก็ติดนะครับติดตอแล้วก็ติดตะข่ายดึงไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
เดี๋ยวงานเข้าแล้วครับตอนนี้ก็เดี๋ยววัน ดำลงไปนะครับ ถ้ามันติดตออย่างเงี้ยหอยมันจะ ออกหมดนะ
มันไหลออก
หอยมันจะไหลออกเดี๋ยวจะดำลงไปเก็บเอาหอยใส่ตะกร้าก่อนแล้วก็ดึงขึ้นมา น้ำตรงนี้น่าจะประมาณสัก 4-5 เมตรได้นะครับ อ๋อ เดี๋ยววันดำลงไปแล้ว ปึ๊บ ตะวันดำน้ำอึดมากนะ ไม่มีฟินนะ เขาดำแบบ ใช้ วิธีการดำแบบ สมัยก่อน ยังไม่ทันสมัยแบบทุกวันนี้ใส่ฟินใส่ ชุดเวสสูทอะไรเงี้ยตะวันนี้ยังไม่มีฟินยังไม่มี snorkel ยังใช้ไม่เป็นครับ แล้วก็ชุดยังไม่มีนะครับ ก็ ดำอึดจริงๆนะเพราะว่าคนหาปลาหาได้อยู่ลำตะคองอยู่แล้วนะพี่น้อง ติดหอยติด ไหนพอลองจับหอยมาให้ดู
โตยังใหญ่
ตอใหญ่ด้วย <laughs>
ตัวมันปวกตัวมันเริ่มเลย
นี่ครับดูหอยใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ทีตัว5ตัวเต็มกรอบมือไอ้พอดอะ <laughs> หัวนิ้วโป้งมือพอดนี่เล็กไปเลยดูหัวโป้งมือ หอยขมเอ้า <laughs> สุดยอดใหญ่จริง ได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียงเลยว่าหอยเข้าเวลาตะวันกระชากตะแกรงมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊ก นะได้ยินเลยได้ยินไหมพอด นะโอ้แสดงว่าหอยหลายอยู่ เข้าเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นดูชานี้กันนะครับว่า จะได้เยอะไหม
มาเข้าตรงนี้
เอียงซ้ายด้วยวะ
ที่เราออกไปลึกเกิน ครับ ลึกเกินก็ไม่ได้
ลึกเกินก็ไม่ได้
ครับ
ตื้นเกินก็ไม่ได้
ใช่
ต้องน้ำหนักต้องระยะน้ำพอดีพอดี
ระยะน้ำ
เขื่อนลำตะคองนี่แหละบรรยากาศดีนะครับมีรถไฟวิ่งผ่าน แล้วก็ฝั่งทางนู้นก็จะมี มอเตอร์เวย์ M6 นะครับแล้วก็ถนนมิตรภาพนะครับที่เราวิ่งจาก อีสานสู่ภาคกลางนะครับต้องผ่านเส้นนี้นะครับ ที่เราขับรถผ่านมาแล้วมอง จะเข้ากรุงเทพนะมองมาทางขวามือจะเห็นเขื่อนใหญ่ๆนะครับ นี่คือเขื่อนลำตะคองนะครับใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแต่ไม่รู้ว่าอันนี้คือเขื่อนอะไรนะครับนี่ก็คือเขื่อนลำตะคองปากช่องนะครับแต่ถ้ามาจากกรุงเทพนะครับมองซ้ายนะมองซ้ายจะเห็นน้ำอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะปีนี้น้ำแห้งมากนะครับแต่ตรงนี้เรามาอยู่ตรง แถวแถวหน้าเขื่อนนะครับน้ำมันก็เลยเยอะอยู่แต่ว่าท้ายเขื่อนตรงนู้นน้ำแห้งมากเลยนะใครขับ ขึ้น M6 มาผ่านมาเห็นผมนั่งอยู่เรือก็ทักผมด้วยนะ <laughs> ผมนั่งอยู่ลำตะคองนี่นะครับอยู่บนเขื่อนนี่บนเรือนี่แหละ
มาเรายกกันดีกว่า
เดี๋ยวมายกดูกันนะครับ
มีเยอะมีน้อย
ว่าจะเจอตัวเยอะไหมนะครับมานั่งดีๆครับนั่งดีๆ โอ้โห พี่น้อง นี่หอยหอยหอย โคตรหอยนะครับนี่
โลอะ
สานี้น่าจะประมาณสัก3 กิโล2 กิโล3 กิโลได้นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ หอยขมใหญ่จริงครับพี่น้อง ตลาดนัดคลองยางนะครับ
จันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์ตลาดนัดคลองยางตะวันจะเอาไปขายโล50 บาทใครอยากกินหอยใหญ่ลำตะคองไปซื้อเอาที่นั่นนะครับเดี๋ยวให้เบอร์ไว้ใต้คลิปจัดไปครับผม
ถ้าว่าตัวต่อหอยว่าไม่ออกออกไปเยอะอยู่
ต้นตอยละ เดี๋ยว จะบ่ายโมงแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะครับ มาดูหอยกัน นี่หอยของเราก็ได้เยอะแล้วนะครับประมาณสัก10 กิโลกว่าแล้วนะครับ หอยใหญ่ ให้ดูอย่างนี้เหมือนมันไม่ใหญ่แต่จับให้ดูอย่างเงี้ยมันจะได้รู้ว่าใหญ่มันใหญ่หมดนะครับ คัดไซส์เนาะพี่น้อง สุดยอดไปเราไปกินข้าวเที่ยงกันก่อนครับ กินข้าวกันครับซื้อไก่มานะครับนี่ไก่ตัวนี้กับข้าวเหนียว นั่งกินข้าวกันอยู่ร้อนๆนี่แหละพี่น้องเฮ้ย
กลางแดดเลย
เดินขึ้นไปหาต้นไม้ก็ไกลพูดมา ไม่ไหว เพราะน้ำมันแห้งลงมาหมดนะครับเนี่ยก่อนเนี่ยน้ำมันจะท่วมขึ้นเป็นป่าทั้งบนนู่นนะอันนี้น้ำมันแห้งลงมาจนถึงข้างล่างนี้ กินข้าวร้อนๆพี่น้องมา
จิ้มบวมแล้ว
<laughs> ร้อนไม่ร้อนก็ดูเถอะ อร่อยไหมครับกินข้าวแล้วอนุญาตให้เล่นน้ำตรงนี้ ร้อน มาแล้วนะครับ ฟ้าร้องแล้วลงแล้วนู่นนะฝนเป็นสายเป็นสายเห็นไหม นะ ฝนตกแล้วนะครับเขาใหญ่นู่นก็ตกนะนะไกลนู่น เนี่ยตั้งเข้ามาแล้วก็ตกมาไกลแล้วลมเริ่มขยับมาแล้ว สักพักเดี๋ยวถ้าลมมาเดี๋ยวก็จะหนีแล้วครับนั่งดูตะวัน ชักหอยอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ชักว่าวนะชักหอย
หักแท้
อันนี้นี่อะไรนี่ นอนหลับแล้ว
อาบแดด
ร้อน พรมน้ำก่อนเดี๋ยวแห้ง เรามาหาหอยเราต้องลองดูบ้างนะครับ เราต้องลองหาในแบบที่เขาหา คนอื่นเขาหาเป็นเราก็ต้องหาเป็น ต้องลองดูครับผม โอ้มันต้องใช้แรงอยู่นะ
ใช้แรงพี่เอกออกแรงกันอ่ะ
เออ ดึง โอ้หนักว่ะเจ็บที่ข้างเลยไหม
ใช่
โอ้โห หมดติด
ทำไม
พอดึงไม่ไหวหรอก
ลองดึงดู
วันดึงได้ไง
ถ้ามันนะเราก็ขยับขึ้นขยับเอาไม้ขึ้นดิพี่ เราต้องหาองศามันนะพี่เราหาจนกว่ามันจะเบาอ่ะ
มันติดดินไง
เราหาองศาจนกว่ามันจะเบาพี่
ก็พ่อจุ่มดินเกินไงเมื่อกี้น่ะ
เราเหมือนเราดึงอ่ะพี่เราดึงปุ๊บแล้วเราก็ดันอ่ะแล้วก็ดันอย่างนี้ด้วยอ่ะมันแล้วก็ดันแล้วก็ดึงกึกกึกสองทีแล้วก็ดันกึกกึก
โอ้ ไม่ไหวหรอกว่ะ โอ้ดึงแป๊บเดียวมาดูมือดิ แดงโล่เลย โอ้ มันต้องใช้แรงจริงๆ
ใช้แรง
ใช้แรงเยอะมาก มันไม่ใช่แรงแต่แขนอย่างเดียวนะเนี่ยรู้สึกเจ็บเลย
ทั้งตัว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก็จะบอกว่ามันแทงเลย
สุดยอด นี่หอย นี่นะครับหอยที่เราหาได้นะหอยขม ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สุดยอดเลยว่ะ หอยลำตะคองเนี่ยเดี๋ยว เอาละ
เอาเลย
ลองดึงดูแล้วพี่น้อง มองดูตะวันดึงที่แรกอ่ะเหมือนง่ายๆนะงึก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  แหมพอเราไปเดินดึงจริงๆนะ โอ้แบบ มันแน่นมากเลยอ่ะ เราต้องใช้แรงเยอะมาก โอ้โหเราดึงทั้งวันนะหอยโล50 บาทซื้อไปเถอะพี่น้อง
ผมบอกเลย
ไม่แพงหรอกตัวใหญ่ขนาดนี้โล50-60ก็ยังซื้อไปเถอะโอ้คุ้ม ฟ้าร้องอยู่ทางหลังเขานู่นนะครับ ตอนนี้บนหัวเราก็ มืดแล้วนะครับ อีกสักพักเราก็จะเพ่นแล้วนะครับ เนี่ยอันตราย พอมาหาอยู่หากินเอาให้พี่น้องได้ดูวิธีการ หาหอยนะครับของลำตะคองนะครับ แล้วก็ วิธีการเอาหอยใหญ่นะครับหอยขมใหญ่ๆ ไม่เอาหอยเล็กทำแบบไหนนะครับ ก็อยู่ที่ตะแกรงเนาะพี่น้องตะแกรงที่เรา ทำให้มันตาห่างๆหน่อยนะครับหอยเล็กหอยน้อยมันจะได้ ลอดตะแกรงออกไปนะครับ เราก็จะได้แต่หอยใหญ่ๆนะครับ เราก็เอาไปขายก็จะได้ราคาดีนะครับ โล50 บาทนี่ถือว่าไม่แพงนะ หายากนะครับ ใช้แรงโอ้ แรงเยอะมากนะครับ ผมลองดึงดูแล้ว ไม่ไหวถ้าดึงคนไม่เคยนี่มาดึงให้ดึงสักชั่วโมงนึงเอาไป ผมว่ามีไข้แตกอ่ะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือนะครับ
แค่แตกทุกคน
กลับแล้วกลับแล้ว <laughs>